ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Counterside ครับ อีเวนต์ทางแยกมาพร้อมตัวละครใหม่สองคน เราจะมาทำความรู้จักทั้งคู่กันก่อนครับ คารินวองคือพลซุ่มยิงที่ทำได้ทุกอย่าง และใช้อาวุธที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อการสกัดกั้นระยะไกล ในการโจมตีศัตรูบนอากาศและบนพื้นอย่างมีประสิทธิภาพ เธอเป็นสมาชิกหน่วยสืบสวนภายในของเดลต้าเซเว่นและเป็นหนึ่งในสมาชิกคนท้ายๆที่เข้าร่วมโครงการฝึกฝนเคาน์เตอร์ที่ไม่สมบูรณ์ เธอผ่านโครงการฝึกฝนเชิงทดลองที่พัฒนาทักษะในการวิเคราะห์ของเธอในฐานะเคาน์เตอร์ด้วยคะแนนดี พิสูจน์ว่าเธอมีความสามารถในการรับมืออาวุธต้นแบบพิเศษที่เธอใช้อยู่ เธออ้างว่าเธอเป็นสมาชิกที่อนาคตไกลที่สุดของเดลต้าเซเว่นและทำปฏิบัติการยากๆได้สำเร็จมาแล้วมากมายทว่าสีหน้าเพื่อนร่วมงานของเธอที่เคยเข้าสัมภาษณ์งานพร้อมกับเธอกลับไม่บ่งบอกเช่นนั้น เธอลุ่มหลงในเทคโนโลยีใหม่ๆ มากเสียจนยอมทุ่มเต็มที่เพื่อให้ได้เป็นเจ้าของอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดทั้งหมดที่เธอเห็น คารินเป็นตัวละครเคาน์เตอร์สายซุ่มยิงประเภทภาคพื้นโจมตีโดยรอบค่าเรียกสี่ สกิลพื้นฐาน คารินจะยิงไรเฟิลไปข้างหน้าโดยจะเล็งศัตรูที่บินได้ในระยะก่อน สกิลติดตัวประกอบปืนเพื่อโจมตีระยะไกลเพื่อทำ damage ศัตรูที่บินได้เป็นวงกว้างและยังเพิ่มความเร็วโจมตีได้สูงสุดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สกิลพิเศษสร้างโล่ที่เคลื่อนไหวได้ชนศัตรูให้ถอยหลังและบังคับให้ศัตรูโจมตีมันนาน สาม วินาทีเป็นระยะ หากอัพสกิลเมื่ออยู่ในขอบเขตของโล่จะต้าน damage หยุดนิ่งจากสกิลที่ต่ำกว่า สกิลไม้ตายเรียกยานรบนิวโอไฮโอมาโจมตีศัตรูตรงหน้าเป็นวงกว้าง คารินเป็นตัวละครที่มีความสามารถรอบด้าน ทั้งยิงไกล ยิงตัวบิน ยิง เอ โอ อี และสร้างโล่ที่บังคับให้ศัตรูโจมตี น่าเสียดายที่เธอไม่มีสกิล ซี ซี ที่ดี ถึงอย่างนั้นคารินก็ยังเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับศัตรูที่บินได้ครับ คนที่สองจูชิยอง คือทัพหน้าเจ้ากลเม็ดที่เชี่ยวชาญเรื่องการตอบโต้การโจมตีธรรมดาของศัตรู เธอยังสามารถเพิ่มการหลบหลีกให้ตัวเองได้ ทำให้สามารถจัดการกับศัตรูได้หลายตัวในคราวเดียว เธอเป็นทหารรับจ้างฟรีแลนซ์ที่มีคำขวัญประจำใจคืออย่าทำงานเกินค่าจ้าง เธออยากที่จะเชื่อว่าเธอคือตัวอย่างของความเป็นมืออาชีพ เธอเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งแบ่งแยกงานกับการเล่นออกจากกันอย่างชัดเจน และไม่เคยเข้าไปมีเอี่ยวกับการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น ด้วยเหตุนี้เดลต้าเซเว่นจึงแต่งตั้งเธอเป็นกองกำลังแยก เรียกว่าผู้หาเส้นทาง ที่อยู่ภายใต้การสั่งการของสมาชิกที่มีเหตุผลที่สุดขององค์กร เพื่อการจัดการพิเศษ เธอจะอ่อนไหวมากเมื่อได้พบสิ่งที่มาจากอดีตของเธอ ซึ่งทำให้เธอถูกหัวหน้าที่ให้ความสำคัญกับงานเหนือสิ่งอื่นใดตำหนิอยู่บ่อยๆ ชิยองเป็นตัวละครเคาน์เตอร์ สายปะทะประเภทภาคพื้นโจมตีภาคพื้นค่าเรียกสาม สกิลพื้นฐานใช้ดาบโจมตีศัตรูข้างหน้าเป็นวงกว้าง สกิลติดตัวช่วยให้ชิยองได้รับ damage ระยะไกลลดลง หลังโจมตีพื้นฐานทุกสามครั้ง ชิยองจะสามารถเคาน์เตอร์การโจมตีพื้นฐานโดยการโจมตีสวนกลับเป็นวงกว้างได้ หากไม่ได้โจมตีสวนกลับ ชิยองจะได้รับ buff เพิ่มหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แทน สกิลพิเศษ โจมตีให้ศัตรูลอยขึ้นกลางอากาศ และทำให้เป้าหมายตาบอดเป็นเวลา สี่ วินาที สกิลไม้ตายทำ damage ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า จากนั้นชิยองจะเพิ่มพลังโจมตี และลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง วินาที และ stun ศัตรูอีก สาม วินาที ชิยองเป็นตัวละครที่ดีในระดับหนึ่ง แต่หลายคนออกความเห็นเป็นเสียงเดียวกัน ว่าในอนาคตจะมีตัวละครอีกมากที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่าเธอ แต่ถ้าชอบถ้าอยากได้ จะปั้นไว้ก็ไม่เสียหายอะไรครับ เนื้อเรื่องของอีเวนต์ทางแยกจะเริ่มต้นที่ไคลวองกำลังดูแลการทดสอบเครื่องปฏิกรณ์อีเทอร์เนียมที่ถูกทำขึ้นเลียนแบบเทคโนโลยีอีเทอร์เนียมไดฟ์ที่องค์กรบริหารโลกผูกขาด เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องพึ่งพาของเหลือจากองค์การบริหารโลกอีกต่อไป แต่ทั้งที่มันน่าจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รังสีคอลับกลับสูงกว่าปกติ เตาปฏิกรณ์พลังงานสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พลังงานที่รุนแรงของมันทำให้เกิดการบิดพื้นผิวมิติขึ้น และอะไรบางอย่างก็กำลังตรงมาที่มิติของพวกเขา หลังเกิดการระเบิด คายก็สลบไป ฟื้นขึ้นมาอีกทีเตาปฏิกรณ์ไม่ได้รับความเสียหาย แต่ผู้หญิงแปลกหน้าสองคน คารินและชิยองกลับอยู่ที่นั่น ซึ่งชิยองบอกว่าคารินกับคายหน้าตาและวิธีพูดเหมือนกันอย่างกับเป็นพี่น้อง แต่สถานที่นี้ห้ามคนนอกเข้า คายเลยพยายามจับกุมพวกเธอ คารินกับชิยองเองก็มีภารกิจที่ต้องทำเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายจึงต่อสู้กัน สุดท้ายพวกเธอก็หนีออกมาได้ ซึ่งคารินกับชิยองก็แปลกใจ เพราะพวกเธอตั้งใจจะเดินทางไป counterside แต่โลกนี้กลับดูไม่เหมือน counterside เลย จนชิยองสงสัยว่าพวกเธอยังอยู่ที่โลกเดิมหรือเปล่า แต่คารินที่เป็นสมาชิกหน่วยข่าวกรองของเดลต้าเซเว่นยืนยันว่านี่ไม่ใช่โลกของพวกเธอ เพราะถึงจะดูคล้ายกัน แต่ที่นี่มี quantum phase ขององค์ประกอบต่างๆสูงกว่าร่างกายพวกเธอถึง ห้า ระดับ ซึ่งโดยระดับ quantum phase ที่แตกต่างกันนี้ จะทำให้ร่างกายของพวกเธอถูกทำลายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งคู่เลยต้องรีบทำภารกิจให้สำเร็จ ด้านคายก็ให้ทหารเช็คกล้องวงจรปิด และพบว่าคารินกับชียองไม่ได้บุกเข้ามา แต่เหมือนจะเดินทางผ่านประตูมิติมามากกว่า ถึงอย่างนั้นพวกเธอก็ดูไม่เหมือนคนที่มาจาก counterside เลย นอกจากนี้พลังงานของเครื่องปฏิกรณ์ยังรบกวนการสื่อสาร ทำให้เขาไม่สามารถขอกำลังเสริมได้ คายเลยสั่งให้ทหารแยกกันกระจายข่าวไปฐานที่อยู่รอบๆ ส่วนทหารที่เหลือออกตามหาทั้งสองคนให้เจอเพื่อปกป้องข้อมูลลับสุดยอด คารินกำลังค้นข้อมูลของฐานนี้ และพบว่ามันถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าของพวกเธอ เธอเลยพยายามเก็บข้อมูลที่อาจช่วยให้ทำภารกิจง่ายขึ้น ทำให้ชียองต้องสู้กับทหารทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว ซึ่งเธอก็แอบบ่นว่าถึงเธอจะเป็นนักดาบรับจ้างที่เก่งที่สุด แต่จะให้สู้กับศัตรูจำนวนมากขนาดนี้ก็เกินไป ถึงอย่างนั้นชียองก็ยังเป็นฝ่ายชนะ และฉกบัตรประจำตัวของคายมาได้ ทำให้ได้รู้ว่านอกจากหน้าตาและนิสัยของคารินจะเหมือนกับคลายแล้ว ชื่อกับวิธีการต่อสู้ของทั้งคู่ยังเหมือนกันอีกด้วย แถมยังอยู่หน่วยเดลต้าเซเว่นเหมือนกันอีกต่างหาก ส่วนคารินก็ปิดประตูกันไม่ให้ทหารตามเข้ามาได้สำเร็จ และพบว่าเตาปฏิกรณ์ยูเทอเนียมในโลกนี้ล้ำหน้ากว่าของพวกเธอมาก และหากเปิดมันอีกครั้ง พวกเธอน่าจะกลับไปโลกของตัวเองได้ ทำให้มีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นมาอีกหน่อย แต่ใครก็ติดต่อเข้ามา ถามว่าเป้าหมายของทั้งสองคนคืออะไร ซึ่งคำตอบของชิยอง คือพวกเธอมาทิ้งขยะผิดกฎหมาย ตัดมาที่บริษัทคอฟฟิน ซูยอนรายงานฮิวเดว่าพวกเขาตรวจพบพลังงานที่เหมือนของเพลตามที่ฮิวเดขอเอาไว้ ซึ่งเธอคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับคลิฟฟอร์ดแฟกเตอร์ แต่นายยูบินก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร พลังงานนี้ไม่เหมือนกับของมีนา และยังอ่อนเกินกว่าจะเป็นคลิฟฟอร์ดแฟกเตอร์ที่กำลังเดินเครื่องอยู่ ถึงอย่างนั้นเพื่อความมั่นใจฮิวเดเลยจะออกเดินทางไปดูด้วยตัวเอง แต่ชิยุนที่แอบฟังอยู่หน้าประตูก็ขอไปด้วย ซึ่งฮิวเดปฏิเสธ แต่ชิยุนก็ยังตามไปอยู่ดี ทั้งคู่เดินทางมาถึงทะเลทรายเนวาดา แต่แทนที่พวกเขาจะได้เจอกับวัตถุคอลับ พวกเขากลับได้เจอกับชียองที่กำลังกินไอติมอยู่ ซึ่งฮิวเดบอกว่าทั้งหน้าตา นิสัย และคำพูดของเธอเหมือนกับชิยุนเลย ส่วนคารินกำลังเตรียมเปิดประตูมิติ ชียองเลยต้องป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปกวน แต่เพราะชิยุนกับชิยองมีวิธีพูดเหมือนกัน ทำให้ฮิวเดปวดหัวเป็นสองเท่า ซึ่งเรื่องก็จบที่ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน เพราะชิยองไม่ยอมให้ผ่านเข้าไป ฮิวเดเลยปล่อยให้ชิยุนเป็นคนสู้ แต่ทั้งคู่มีฝีมือใกล้เคียงกัน ทำให้สู้กันไม่จบสักที ฮิวเดที่รออยู่นานเลยเข้ามาสู้เอง ทำให้ชิยองแพ้ไป แต่นั่นก็นานพอให้งานของคารินสำเร็จ พอได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ฮิวเดก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น และเรียกชิยองกับคารินว่าผู้ถูกเนรเทศ และสิ่งที่พวกเธอเอามาปล่อยก็คือวัตถุคอรับระดับสูง ชื่อเนฟิล ที่กำลังจะทำลายโลกของพวกเธอ คารินกับชิยองจึงรับภารกิจเอามันไปปล่อยใน counterside แต่เพราะการทดลองเตาปฏิกรณ์ของเดลต้าเซเว่นทำให้พวกเธอมาโผล่อยู่ที่นี่แทน แต่ฮิวเดไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ เธอแค่มาเพื่อสู้กับวัตถุคอลับเท่านั้น ชิยองเลยพาทั้งคู่มาหาคาริน ซึ่งคารินก็บอกให้ชิยองหนีไป ส่วนเธอจะขอตายที่นี่เพื่อรับผิดชอบที่เอาเนฟิลมาทำให้ผู้คนที่นี่ต้องตายแทนคนของเธอ แต่พอได้เห็นทั้งชิยองและชิยุน คารินก็ปวดหัวเป็นสองเท่า ไม่ต่างจากที่ฮิวเดพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งชิยุนที่คุยกับชิยองมาตลอดทางก็เล่าให้คารินฟังว่าที่โลกนี้รอดจากวัตถุคอลับได้เป็นเพราะพวกเขามีองค์การบริหารโลกที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้เนฟิลไม่น่ากลัวสำหรับพวกเขา ซึ่งคำพูดของชิยุนก็ถูกพิสูจน์โดยการที่เขากับฮิวเดกำจัดวัตถุคอรับระดับสามได้อย่างง่ายดาย ทั้งที่สำหรับคาริน วัตถุคอรับระดับสามสามารถทำลายประเทศได้เลย คารินกับชิยองได้ตัดสินใจจะช่วยสู้กับวัตถุคอลับที่อยู่รอบๆส่วนฮิวเดกับชิยุนจะสู้กับเนฟิลซึ่งพวกเธอก็เอาชนะเนฟิลที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่าวัตถุคอลับคลาสสี่ได้จริงๆ ทำให้ใครที่แอบดูอยู่รู้ถึงพลังของฮิวเดและเข้ามาถามว่าพวกเธอเป็นใครเพราะนอกจากความแข็งแกร่งแล้วฮิวเดยังมาถึงที่นี่ก่อนเขาที่ทำงานให้รัฐบาลอีกด้วยเรื่องเลยชักจะยุ่งยากขึ้นทุกที ฮิวเดเลยบอกให้ชิยุนเป็นคนจัดการ เราเลยได้รู้ว่าพลังอีกอย่างของชิยุนที่เรียกว่า Power Word คือการใช้ดวงตาสะกดจิตเป้าหมายเหมือนแท่งไฟของ เอ็ม ไอ บี คายเลยลืมเรื่องที่ได้เจอกับคารินและชิยองรวมถึงการต่อสู้กับเนฟิลที่เขาเพิ่งเห็นก่อนหน้านี้ชิยองเลยขอให้ชิยุนสอนพลังนี้ให้เธอบ้างแต่เขาสัมผัสได้ว่าเธอไม่มีสายเลือดมังกรในตัวเธอเลยไม่สามารถทำได้หลังจากทุกอย่างสงบฮิวเดก็บอกให้คารินกับชิยองกลับโลกของตัวเองไปซะและใช้ชีวิตต่อไปให้นานที่สุด เพราะในโลกของคารินยังมีเนฟิลอีกอย่างน้อย สองพัน ตัวที่รอฟักออกจากรังไหมและตัวที่เพิ่งสู้ไปยังเป็นตัวที่ไม่สมบูรณ์อีกด้วยแต่จากการศึกษากว่าตัวต่อไปจะเกิดก็อีกอย่างน้อย ยี่สิบ ปี ภารกิจนี้เลยช่วยต่อชีวิตให้พวกเธอ ถึงจะฟังดูแย่แต่แค่รอดได้นานขึ้นอีกหนึ่งวันก็ถือว่าดีมากแล้วแต่ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับโลกของตัวเองชิยุนก็ถามชิยองว่าพ่อแม่ของเธอเป็นยังไงบ้าง เธอตอบว่าการเข้าร่วมภารกิจนี้ทำให้พ่อแม่ของเธอได้สิทธิ์อาศัยในเขตผู้อพยพพวกเขาเลยยังปลอดภัยดีและเธอก็บอกให้ชิยุนดูแลพ่อแม่ให้ดีในโลกที่ดีกว่าด้วยซึ่งเขาก็รับปากแม้ว่าจริงๆพ่อแม่ของชิยุนจะตายหมดแล้วก็ตาม หลังจากนั้นกลุ่มของคารินก็กลับไปโลกของตัวเองส่วนกลุ่มของฮิวเดก็แวะไปหาอะไรทานก่อนจะเดินทางกลับบริษัท นันซูยอนก็เอารายละเอียดทั้งหมดมารายงานบอสและบ่นเรื่องที่ฮิวเดเอาเงินบริษัทไปกินอาหารหรูๆ แต่บอสก็บอกว่าเป็นหัวหน้าอย่าขี้เหนียวเรื่องปากท้องของลูกน้องแต่ซูยอนก็ยังดูจะเป็นห่วงเรื่องการเงินของบริษัท ถึงแม้เธอจะไม่รู้ว่าตัวจริงของบอสเป็นใครแต่เธอก็ขอบคุณที่เขาก่อตั้งองค์การบริหารโลกขึ้นมาถ้าไม่มีเขาโลกก็คงต้องเจอกับหายนะเหมือนโลกของคารินและนั่นก็คือตอนจบเนื้อเรื่องอีเวนต์ทางแยกครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมายอย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิปแล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ